สวัสดีชาว BADNESS GAMER นะฮะ แล้วก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องไปงาน TGS ในวันพรุ่งนี้นะ ผมก็จะไป 3 วันเลยไม่ได้ไปวันเดียวอะไรแบบนี้ มา เราจะมาพูดเลยว่า ผมไปเนี่ย ผมจะเอาอะไรไปบ้าง เราจะมาดูกันดีกว่านะ จริงๆก็กะจะถ่ายเปิดหน้านะ แต่ว่า ขี้เกียจว่ะ เอาไว้อย่างเงี้ยครับ ง่ายดีครับ เดี๋ยวตั้งขาแป๊บ นะ โอเค ไม่ต้องงงนะแม่งเบอร์อะไร เราจะมาดูของที่ผมจะเอาไปนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อย่างแรกก็จะเป็นรูปของคนดังแต่ละคนที่ผมรู้จักนะครับ เช่น พี่คิว KNK ครับนี่รูป นะหมุนโฟกัสก่อน ใจเย็นๆ โอ้ย เรื่องเยอะจริงๆกูต้องมาหมุนโฟกัสใช่ไหม โอเคครับ นี่รูปพี่คิว KNK นะฮะ แล้วก็ต่อไป คิวเวคคอร์ดนะครับทำไมกูไกล รูป แล้วก็จะเป็นเซตของ ต่อไปนี้ก็จะเป็น2คนนะฮะ เอาแคสเกมก่อนนะฮะ พี่กายนะครับ พี่กายซินนัสเตอร์ รูป มีเยอะนะครับ มีเยอะ ดูให้ดูก่อน แล้วก็รูปพี่กายมีหลายรูปอยู่ รูปนี้ฮะ รูปนี้ ประมาณนี้ ใช่ปะวะ หมดแล้ว เฮ้ย มีอีก แลดูแบบไม่เตรียมของ ไม่เตรียมตัวเหี้ยอะไรเลย แล้วก็ รูปนี้ครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นการแจก เพราะว่าเหมือนแบบว่าเป็นรูปที่ผมถ่ายขึ้นมาเองนะฮะ ก็เป็นรูปพวกนี้ก็ผมไม่ได้เอาใครมานะ ก็ขอพูดไว้ก่อนนะแบบ เอ้ยเอารูปใครมาปริ้นไม่รูปกูเองครับ ก็คิดซะว่าเป็นการ ให้แฟนคลับแล้วก็เป็นการแฟนเพจด้วยแล้วกันนะสำหรับแฟนเพจ BN Photographer แล้วต่อไปก็จะเป็นรูปพี่โซนะครับ พี่โซ 10 ทิศครับ 10 ทิศ ดูรูปโอเคครับ ต่อไป ขี้เกียจหยิบ อันนี้แหละให้ดูเงี้ยขี้เกียจ <laughs> โดยลายเซ็นแล้วก็จะให้ไปเซ็นกันที่งานนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะจัดจะแจกยังไงก็เดี๋ยวค่อยพูดกันอีกทีแล้วกัน แล้วก็รูปนี้ โอ้เยอะงี้ป่ะเยอะชิบหาย ดูประมาณช่วงวินาทีหนึ่ง โอเคนะ แล้วก็จะพูดถึงเรื่องชุดที่ไปชุดที่ผมใส่ไป คือวันศุกร์วันพรุ่งนี้ผมก็คงไม่ได้แต่งตัวอะไรมากมายนะฮะก็คงแบบไปชุดปกติ แต่ว่าวันเสาร์ผมก็จะใส่ชุดตัวนี้ไปนะฮะ ก็คือชุดตัวนี้ครับ รายการผมเอง ชุดตัวนี้ ข้างหลังเป็นอย่างนี้ แต่ข้างหลังคงไม่เห็นครับ เพราะกูต้องสะพายกล้องไป คงไม่มีใครเห็นว่าเสื้อกูเป็นยังไง อะไรประมาณนี้ครับ ก็จะมาพูดแค่นี้ถือว่าทำไมกูต้องไกลไหมกูว่าคิดซะว่ามาพูดแค่นี้แล้วกันนะฮะ ก็เอาไว้เจอกันที่งาน Thailand Game Show นะฮะ ก็ มาคุยกันได้นะครับ มาทักได้นะครับ ถึงเราถ่ายรูปอยู่แต่เราก็สามารถคุยกับพวกนายได้นะครับ เราไม่ได้หยิ่งอะไรมากมายก่ายกองขนาดนั้น แล้วก็ รูปตำนานครับให้ดูนิดนึงแล้วกันนะ ก็ นะ เนี่ยตำนานครับ2ใบครับใบใหญ่เลย ใครจะได้ไปก็ มารอดูในงานกันแล้วกัน นี่กูเพจช่างภาพหรือแคสเกมเนี่ย โอ้ยเหี้ยเลย <laughs> โอเค ก็ไปพบกันที่งานนะครับ เดี๋ยวพบกันที่งานโอเคครับ บ๊ายบาย พบกันที่งานครับผม จุ๊บ